มีลูกเพจถามมานะครับว่า Suno AI เนี่ยใช้ฟรีหรือว่าเสียเงิน และมันสามารถนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ไหม เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามวันนี้ Suno AI นะครับก็จะมี 3 plan นะครับ ตัว plan เริ่มต้นเนี่ยคือ Basic Plan สามารถใช้งานฟรีได้ แต่ว่าจะไม่สามารถใช้งานในเชิงพาณิชย์ได้นะครับ ส่วนตัวที่2เนี่ยเป็น Pro Plan นะครับ เป็น 10 เหรียญต่อเดือน ก็คือเอาไปใช้ในงานในเชิงพาณิชย์ได้ ส่วนตัวที่3เนี่ยเป็น Premier Plan นะครับ เป็น 30 เหรียญต่อเดือน ตัวเนี้ยเอาไปใช้งานในเชิงพาณิชย์ได้เช่นกัน แต่ว่าข้อดีของมันเนี่ยคือมันสามารถได้ตั้ง10,000เครดิต แล้วก็สามารถทำได้เดือนละ 2,000 เพลงนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าถ้าหากใครเป็นครีเอเตอร์เนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นแบบรายปีไปเลยดีกว่า เพราะว่ามันจะลดลงอีก 20%นะครับ และนี่นะครับเป็นเพลงที่ผมทำจาก AI ภายในเวลา 1 นาทีนะครับ แล้วมันก็จัดการให้เราเลย copy เนื้อเพลงลงไปเลย ใส่เข้าไปตรงนี้ตรง lyric เสร็จแล้วเราก็ใส่ prompt เราก็ใส่เข้าไปกดปึ้งเสร็จแล้ว โอ้เท่ไหม
ที่อยู่ในดินแดนที่เคยสวยงาม
โอ้เพลงเท่เลยอ่ะ
คนตัดสินว่าคนเรามีค่าแค่ไหน หรือเราคือเพียงแค่เครื่องมือในเกมที่ไม่มีวันจบ คนไทยมีกินมีใช้แต่นี่คือชีวิตที่เราเลือกเองหรือ
ก็กดดาวน์โหลด เราจะเอาตัวเพลงที่เราได้มาแล้วมาแยก stem เพื่อเราจะไปทำงาน production ของเราต่อ เราก็กดตรงนี้ก็ split นะครับ เห็นไหม stem เข้ามาแล้ว ตอนนี้เราเข้ามาใน DAW แล้ว นี่ของ BandLab นะ ไม่เสียเงิน bandlab.com นะครับ เสียงร้อง
มีกิน
เสียงกลอง เสียงเบส พวกเสียงกีตาร์